สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ วันนี้ มา เล่นแขนให้ดู โปรแกรมเล่นแขนของผมก็จะเล่นทั้งหน้าแขน biceps นะครับ แล้วก็หลังแขน triceps วันเดียวกันเลย วันนี้เป็นวันที่เล่นแขนอย่างเดียว ก็ มาดูกันว่าโปรแกรมการเล่นของผมเป็นไง แต่ผมจะบอกเลยว่าผมเป็นคนเล่นแขนที่ ไม่ได้หนักเลยนะครับ ไม่ได้เล่นแบบ จะหมายถึงว่าน้ำหนักอะเล่นไม่ได้หนักแต่เน้นแบบจำนวนแล้วก็เน้นๆเอา เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเล่นอะไรบ้างคร่าวๆก็หน้าแขนเล่นประมาณสัก4ท่านะครับ ส่วนหลังแขนเล่นแค่3เพราะว่าเนี่ยถ้าให้ดูเนี่ย แขนเนี่ย ไตรเซปผมมันใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ biceps ก็แค่แบบว่าเน้น biceps หน่อยเพราะว่าเวลาแข่งขันน่ะเดี๋ยวผมให้ดู อย่างตัวผมเนี่ย หมายถึงในรุ่นแข่งขันนะ ใครที่อยากมีไหล่ที่ใหญ่อะ พยายาม หลังแขนน่ะ ใหญ่ๆมากเพราะว่ามันจะกบไหล่เข้าใจป่ะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ดู ก็เครื่องแรก นี่เลย ผมจะเล่น pusher ก่อนเป็น machine นะครับ อันนี้เป็นเครื่องแรกของผม มาดูกันเลย กดตัดเลยครับ ผมจะเล่น 4 เซตทุกท่านะครับ น้ำหนักเครื่องนี้เนี่ย จะเล่นน้ำหนักประมาณสัก40 โล นะครับ เซต1เซต2เซต3เนี่ยถ้าเกิดว่าแรงยังดีอยู่ก็ผมเซต4ผมเล่นน้ำหนักเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเซต3เซต4มันเริ่มหนักไปผมก็ลดน้ำหนักลงนะครับจำไว้เวลาเล่นอ่ะ อย่าอีโก้เรื่องน้ำหนัก ให้เล่นแล้วรู้สึกว่ามันโดนไปที่ biceps เต็มๆนะครับแล้วก็เวลาเล่นเครื่องนี้เนี่ยง่ายมากเลย เวลาจับเนี่ยหลายคนเนี่ย เรื่องปรับเบาะก็สำคัญนะครับพยายามให้เบาะมันขึ้นมาหน่อยแล้วแขนเราลงอยู่ไปอย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้มันเตี้ยไป นี่แล้วก็เวลาเล่น อย่าให้เป็นอย่างนี้ให้ศอกอยู่อย่างนี้ให้มันตรงไปอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาเล่นผมมี trick คือ ม้วนข้อมือเข้ามานิดนึงบีบท่านี้นะครับ point หลักของมันคือ ค้างแล้วตอนลงต้านนะครับตอนที่เราบีบเราค้างอ่ะมันจะเข้าไปข้างในเลยนะครับ นี่ เนี่ย1 2อย่างเงี้ยอย่าปั๊มนะครับ แล้วตอนลงต้าน ใครที่ไม่เคยเล่นอย่างนี้นะลองไปเล่นแล้วคุณจะรู้เลยว่าการเล่นแล้วโดน biceps จริงๆมันเป็นยังไงนะครับ มา15ทีครับ พอ13พอก็เรามาพักเซตเนี่ย สักประมาณสักนาทีครึ่งพอเพราะว่าแขนเราอ่ะมันเป็นมัดเล็กอ่ะมันไม่ได้มัดใหญ่มากนะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพักนานเหมือนเล่นอกเล่นหลังเล่นขาอย่างนี้นะครับ ถ้าพักยิ่งน้อยเท่าไหร่ จำนวนเล่นไม่ได้เท่าน้ำหนักเดิมก็ลดน้ำหนักลงไปนะครับยังไงก็โดนเนี่ยเริ่มแล้วเส้นเลือดเริ่มมาแล้วเริ่มปั๊มเข้าไปแล้ว ผมเล่นอีก3เซตนะแล้วเดี๋ยวไปดูท่าต่อไปเล่นอะไร ท่าที่2ผมนะครับจะเป็น เบาะปรับแบบ เอียงนิดนึง incline นิดนึงแล้วก็เวลาเล่นพิงสะบักเราให้ติดแล้วหงายหน้าแขนมาอย่างนี้เราเล่นท่านี้ท่านี้ผมบอกให้เลยว่าโคตรโดนนะใครที่ไม่เคยเล่นแล้วน้ำหนักที่เราเล่นมันจะได้ไม่หนักมากเพราะว่าท่านี้เวลาเล่นอยู่แล้วหมดแรงมันจะหมดแรงเลย ผมก็เล่นสักประมาณ12นี่ ดูนะพิงไปเลยแขนทิ้งเลยนะ เนี่ยบีบ ต้าน บอกให้เลยใครไม่เคยเล่นท่านี้นะเราไปเล่นอีกวันหนึ่งปวดแน่นอน เนี่ยทิ้งเลย4 เซตนะ โอเคเนี่ยเวลาเล่นอ่ะเน้นเลยนะว่าสะบักต้องติดเพราะไม่งั้นจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าโตขึ้นมาอย่างเงี้ยพิงไว้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากหนักกว่าเดิมอ่ะหัวพิงไปด้วยสุดยอดแล้วก็อย่าแกว่งล็อกไว้อยู่ที่เดิมเลยแล้วลงฟืบฟืบอย่างนี้เน้นบีบเหมือนเดิมนะแล้วต้านอันนี้คือท่าที่2ผม4 เซต ท่าที่3นะครับก็เป็น bicep curl เหมือนเดิมแหละแต่ผมจะมาเล่นกับเคเบิลเหมือนกันเลยท่านี้ถ้าใครไม่เคยเล่นผมบอกเลยไปเล่นซะโคตรโดนนะครับแล้วมันก็ เข้าที่ biceps เราจริงๆจังเลย นี่เวลาเล่นนะดูนะมือตอน curl ขึ้นมาให้หงายมือเราให้อยู่อย่างนี้เลยนะอย่าเอียงนะหงายให้ขนานพื้นเลยมันจะโดนมากอย่างเงี้ยเพราะอย่างเงี้ยเดี๋ยว forearm ช่วยอยู่อย่างนี้นะ แล้วเวลาเล่น น้ำหนักไม่ต้องเยอะนะครับประมาณนี้เหมือนเดิมเลยบีบตอนลงต้านข้อมืองอเข้ามานิดหนึ่งดูผมนะ นี่ตัวมันจะตรงกับเสาเลย เนี่ยบีบต้าน เนี่ยโคตรโดน เนี่ย12ก็ล่วงแล้วแล้วก็เล่นอีกข้างหนึ่งแค่นั้นเอง4เซตเหมือนกัน แขนนะครับ ส่วนตัวผมว่าพักเซตแค่นาทีเดียวพอแล้วนาทีเดียวไม่เกินนี้นะครับแล้วมันถึงจะได้ความเข้มข้นสูงที่สุดแต่ แนะนำว่าถ้าใครเล่นหนักๆหนักๆแบบพวกเล่นหนักๆอ่ะก็พักนานหน่อยแต่ทีเนี้ยผมบอกเลยการเล่นหนักอ่ะข้อเสียมันคือ คุณจะไม่ได้แค่ biceps อ่ะคุณจะได้ forearm ไปทั้งหมดเลยแต่ข้อดีของมันก็คือมันก็คือได้ทั้งหมดเลยแล้วแต่ใครนะครับแต่ผมเล่น forearm แยกอยู่แล้ว เนี่ยตอนนี้ก็เริ่ม นี่แหละ ต่อไปเป็นท่าที่4นะครับท่าสุดท้ายเป็น forearm forearm ก็คือตรงนี้ ท่านี้เนี่ยถ้าใครตามคลิปผมเลยช่วงแรกๆเนี่ย ผมเล่นทุกครั้งนะครับที่เล่นแขนเพราะว่า forearm เนี่ยผมรู้สึกว่าหนึ่งเลยมันเป็นมัดที่อยู่นอกเสื้อมันสามารถโชว์ได้ตลอดเวลาแล้วก็เวลาแข่งอ่ะถ้าเกิดว่าเราทำอย่างเงี้ยถ้าเกิด forearm เราใหญ่มันจะเต็ม เนี่ย ก็ผมจะเล่นลูกนี้แต่ตอนเล่นอ่ะ ดูนะ ข้างนี้6ที แล้วก็6ทีแล้วก็6แล้วก็6 6อย่างละ2ครั้งนะแล้วก็ขึ้นรวบตรงกลางอีก6จำไว้ว่าถ้าเกิดเล่นแล้วน้ำหนักเยอะเกินไปอ่ะไหล่คุณจะเป็นอย่างนี้เว้ยมันจะยกขึ้นมาอย่างเงี้ยให้ลดน้ำหนักลง ดูนะแล้วเวลาเล่น วาดมาที่ตรงกลางอย่างนี้ ตัวตรงนี้นะเนี่ยขึ้นแค่ตรงนี้พอไม่ต้องขึ้นสูงนะ1 2 3 4 5 6เนี่ยขึ้นแค่ตรงกลางนี้นะ1 2 3 4 5 6สมมติว่าผมเล่นจากอีกข้างนึงนะจะได้เผื่อบางคนงง2 3 4 5 6 1 2 3 4 5ต่อไปจะขึ้นคู่แล้วนะดูนะขึ้นคู่ขึ้นมาอย่างนี้1 2 3 4 5 6แต่นี่ผมยังเหลือก็อีกที เนี่ยผมบอกเลย forearm โคตรปวดนะครับลองมาไปเล่นดู จำไว้นะเวลาเล่น ขึ้นแค่นี้ไม่ต้องขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องเอาดัมเบลมาไกลขนาดนี้ขึ้นกลางตัวเลย แล้วก็ถ้าน้ำหนักเยอะเกินไปไหล่คุณจะเป็นอย่างนี้ให้ลดน้ำหนักลง4เซตเนี่ยแขนผมเล่นแค่เนี้ย <laughs> เชื่อป่ะน้ำหนักประมาณเนี้ย มันก็โอเคพัฒนาดีไม่ได้แย่ ลองเอาไปเล่นกันดูจำไว้ว่าเวลาเล่นกล้ามนะผมคำว่าเล่นกล้ามเป็นนะคือสมมติคุณบอกว่าคุณเล่น biceps คุณต้องรู้สึกว่ามันโดนที่ biceps จริงๆประมาณนี้เดี๋ยวไปดูหลังแขน สำหรับวิตามินนะครับเม็ดฟู่ แบรนด์อโลฮานะครับที่นำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะครับ โดยผมเองนะครับอันนี้เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับก็รสชาติสตรอเบอรี่นะครับเป็นวิตามินรวมนะครับมีทุกอย่างเลยทั้งแมกนีเซียม C นะครับ B รวมหรือมัลติวิตามินนะครับแล้วก็ไบโอตินนะครับ สามารถช่วยให้ใครที่ทำงานหนักๆนะครับ recovery ร่างกายได้ดีขึ้นนะครับภูมิคุ้มกันกลับมาได้ดีนะครับหรือใครที่ออกกำลังกายหนักๆนะครับช่วยให้ร่างกายสดชื่นได้จริงๆนะครับเนี่ยสามารถทานหลังออกกำลังกายหรือในช่วงเวลาที่คุณไม่สดชื่นได้เลยนะครับนี่เป็นเม็ดแบบนี้นะครับ กินวันละเม็ดพอนะครับ1กล่อง มี15เม็ดนะ490 บาท พร้อมส่งนะครับรสสตรอเบอรี่นะย้ำเลยว่าอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ลองทานนะครับและที่สำคัญเลยผมบอกเลย การที่ผมเอาไปผลิตที่ประเทศเยอรมนีนะครับเพราะว่าโรงงานเขามาตรฐานสูงนะครับแล้วก็มิลลิกรัมสูงมากๆนะครับ ถูกต้องตามอย.กฎหมายไทยทุกอย่างนะครับสนใจสั่งได้นะครับแบรนด์ของผมเองยังไงช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับผม ต่อไปเล่นหลังแขนนะครับจำไว้นะคุณผู้ชมใครที่อยากแขนใหญ่ ให้เน้นเล่นหลังแขนเยอะๆเพราะว่า มันเป็นมัดที่ใหญ่กว่าไบเซปเยอะเลยนะครับเนี่ยหลังแขนคือตรงนี้นี่สองกีบนี้ เราก็ต้องเล่นทั้งสองอันนะครับ ท่าแรกของผมก็คือ เนี่ย กดเชือกลง แล้วก็ผมจะ superset กับ overhead อย่างนี้ ดูนะเวลาเล่นอ่ะนี่มาตรงนี้เลย อย่าแยกแยกแยกอย่างนี้ให้ปื๊ดแล้วขึ้นต้านเน้น squeeze ให้มันสุดนะครับดูนะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณ squeeze แล้วต้านอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกเลยว่ามันเข้าไปที่ข้างในมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวจะยืนห่างยืนใกล้ยืนชิดอะไรแล้วแต่นะครับแต่ขออย่างเดียวว่า แขนหนีบไว้เราขยับแค่ศอกพอ เสร็จแล้วท่าที่หนึ่งนะ superset ต่อเลย เอาขายันไว้หรือใครจะเอาแค่ก้นยันไว้ก็ได้นะครับท่านี้คือเวลาเล่นอ่ะ ศอกล็อกไว้ตรงเนี้ยท่อนบนล็อกไว้อยู่กับที่เดียวแล้วกางมือออกอย่างนี้เน้นนะว่าไปให้สุดเราต้านเหมือนกัน ฮึบ นี่ ต้าน ฮึบ อันแรกผมได้15แล้วก็อันที่2ผมได้10ทีเนี่ยได้4เซตถ้าเริ่ม control ไม่ได้แล้ว ลดน้ำหนักลงนะจ๊ะอย่าอีโก้เรื่องน้ำหนักตอนนี้ผมเล่นอยู่110ใช่ไหมเซตหน้าก็อาจจะเท่านี้ไหวแต่เซตต่อไปอาจจะเหลือ90 80อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เน้นเล่นให้โดนไม่ได้อีโก้เรื่องน้ำหนักนะครับนี่คือหลังแขนท่าที่1ของผม หลังแขนท่าที่2 dumbbell kickback kickback ไม่ใช่อย่างนี้นะ kickback อันนี้เป็นท่าแขนนี้
ยังไงนะพี่
<laughs> ก็ใช้ดัมเบลนะท่านี้ เหมือนกันเลยใครที่ไม่เคยเล่นนะเวลาเล่นอ่ะ ถ้าคุณขึ้นมาค้างแล้วสุดๆอย่างเงี้ยตะคริวนี่แทบจะแดก triceps เลย ผมจะเล่นแค่ 7.5 พอ นี่ดูนะเวลาเล่นอ่ะ โน้มอย่างนี้ แขนอ่ะคุณจะตรงอย่างนี้ก็ได้หรือจะออกข้างๆก็ได้ไม่ผิดไม่ถูกนะครับแต่ขอให้ค้างที่ข้างบนเนี่ย1 2แล้วลง เนี่ย ตะคริวจะแดกกันเนี่ยโอ้ย ผมบอกให้เลยนะท่านี้ใครที่เล่นไม่โดนแสดงว่าคุณไม่ค้างแล้วก็เล่นน้ำหนักเยอะเกินไปถ้าเกิดคุณเล่นน้ำหนักที่มันพอดีหรือเบาๆนะแล้วค้างนะโอ้โหแม่งสุดๆเลย เล่นสองข้างนะครับก็อันนี้เดี๋ยวตัดไปแล้วกันอันนี้เป็นท่าที่2ของผม ดัมเบล kickback เล่น4เซตเหมือนกัน โอเคท่าสุดท้ายนะครับหลังแขนผมชอบเล่นมากท่านี้ close grip ก็ได้ความแข็งแรงด้วยแล้วก็ได้หลังแขนด้วย close grip เนี่ย บาร์เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอย่าจับแคบเกินไปนะถ้าเกิดจับแคบเกินไปอ่ะ มันจะเจ็บข้อมือ ให้จับอยู่ประมาณเนี้ยแคบกว่าไหล่นิดนึง แล้วก็ใช้สันมือยันนะครับแล้วตอนลงก็ต้านลงไปลึกเลยแล้วก็ขึ้นมา ผมจะเล่นอยู่ประมาณสัก ค่า30 โลเพราะว่าหลังแขนผมมันแรงเยอะอันนี้มันเบานะสำหรับผมอ่ะ ก็เล่นสักประมาณ12 ถึง 15 ทีนะครับเอาจนหมดแรงเนี่ย ใช้สันมืออย่างนี้นะ ต้านศอกไม่ต้องไปหนีบไปเลยลงธรรมชาติไปเลยแต่ก็ไม่ต้องกางนะไม่ต้องบังคับกางเงี้ยเนี่ยลงธรรมชาติเงี้ย เนี่ยต้าน ถ้าอยากให้ได้อกด้วยขึ้นไปก็เก่งนิดนึง สควีซอกนิดนึงก็จะได้อกแถมมาหน่อยนะ แต่หลังแขนยังไงโดนเต็มๆอยู่แล้ว นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็บอกเลยว่าคร่าวๆเป็นการเล่นแขนของผมทั้งหมดนะ จำไว้นะคุณผู้ชม เล่นกล้ามเล่นให้เป็นแล้วคุณจะพัฒนาไวนะครับ เล่นมัดไหนต้องโดนมัดนั้น อย่าอีโก้เรื่องน้ำหนักแต่การเล่นหนักก็ไม่ผิดนะครับ ผมเนี่ยโปรแกรมเล่นของผมเป็นแบบนี้ก็จริงแต่ผมเล่นเป็นหลักนะ แต่ถ้าเกิดอาทิตย์ไหนแบบ คึกๆหรือว่าแรงมีผมก็เล่นหนักบ้างนะครับแต่บอกเลยว่า คนที่ถ่ายน้ำหนักไปที่กล้ามเนื้อเป็นแล้วกล้ามเนื้อพัฒนาได้ดีอะ เล่นหนักเขามีปัญหาเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเต็มอะเข้าใจป่ะกล้ามเนื้อมันยันอยู่อะโอเคนะครับก็ ยังไงฝาก ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ใครคิดว่าคลิปดีเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ ส่วนใครที่อยาก train ส่วนบุคคลนะ หรือ train ออนไลน์ที่ยิม private แห่งนี้นะครับ Studio Aloha อยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะ ก็ติดต่อมาได้ที่ไลน์แอดตรงนี้นะครับ Studio Aloha โอเค ขอบพระคุณมากครับ